อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาของคนเราไม่เท่ากัน แต่ความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงโลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงที่ลงนอน อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวิตแสนสั้นนักยากอยู่ยัง เกิดต้องตายมาลายไปไม่กี่รัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป สี่คนหามตามตำนานท่านกล่าวย้ำ คือดินน้ำลมไฟในธาตุขันธ์ ประกอบเป็นตัวตนแตกต่างกัน ต่างเผ่าพันธุ์เพราะกรรมที่ทำมา สามคนแห่นั้นใสคือไตรลักษณ์ ไกลตัวนักก็เหมือนไกลไม่ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตา มิอาจพาหลุดพ้นวังวนมาร อีกหนึ่งคนนั่งแคร่นั่นแน่หนัก จิตหลงรักว่าเป็นเราน่าสงสาร เมื่อเกิดขึ้นก็คงอยู่ไม่ได้นาน ย่อมถึงการดับไปตรายมา ยามมุดมวยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา คือบุญบาปเท่านั้นตามเรามา บุญรักษาบาปชดใช้ไปตามกรรม ปริศนาธรรมนิสัยสนให้คิด เพื่อตื่นจิตตนไว้ไม่ถลำ มีสติระลึกได้ใส่ใจจำ ถึงพระธรรมคำสอนพระศาสดา ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อันวันคืนพรันดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงอุตสาห์สร้างทางกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี อยู่ให้ดีมีธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมก็ค้ำชู ดีจะอยู่ยามพรากเมื่อจากเอ่ย เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เมื่อยังไม่ตายมุ่งหมายบักของข้า เพราะตัณหาพาจิตคิดหลงไหล แม้นตัวเราเขายังเอาไปเผาไฟ มีสิ่งใดเป็นของเราก็เปล่าเลย แรกเกิดมามีแต่หัวและตัวเปล่า มิได้เอาเงินทองของมาด้วย เมื่อเป็นอยู่บากบั่นถึงขั้นรวย ยามมดมวยทิ้งไว้ไปแต่มือ มีเงินทองกองล้นพ้นภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตายมีหมายทั่วทุกตัวคน ติดสินบนเท่าไรชีพไม่คืน ชนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอยายโยกหลบหลีนิพนได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว มียศศักดิ์สูงส่งเป็นว่าเล่น มีหน้าตาเป็นดังเช่นนิมิตหมาย มีเงินทองร่ำรวยทันมากมาย มีความตายรออยู่สุดปลายทาง จากเมื่อตายใครเล่าจะเฝ้าเห็น จากเมื่อเป็นยังมาพบประสบสี มาตัวเปล่าทรัพย์สมบัติที่ไหนมี แม้ร่างกายกายีต้องสิ้นไป บุญและบาปที่เราทำนำสนอง นำเที่ยวท่องหันเหเฉลไหล บุญให้สุขทุกข์เพราะบาปขนาบไป กว่าจะได้มรรคผลดลนิพพาน นาฬิกาเดินเข็มเทละนิด บอกชีวิตจะยังอยู่ไม่ถึงไหน บอกชีวิตว่าจะอยู่อีกไม่ไกล บอกชีวิตให้จำไว้ให้ทำดี นาฬิกาเดินเข็มเทละนิด บอกชีวิตให้ทำดีให้เป็นสี เพื่อสะสมผลบุญบารมี เพื่อสู่ภพที่ดีเมื่อจากไป จิตใจดีคิดดีคงดีนัก พูดดีมีคนรักมากมายเหลือ กระทำดีได้ดีมีเหลือเฟือ ไม่ควรเบื่อทำดีทุกที่ทาง ไฟในใจรุมเร้าเผาดวงจิต ไฟชีวิตรุกโชนโดนกระหน่ำ ไฟทั้งหลายที่ห่มลุกเข้าครุกธรรม คือไฟกรรมราคะรากจากอารมณ์ ให้ชีวิตดับลงซึ่งตรงหน้า ให้นภาวาดภาพกลางความฝัน ให้ความรักกับความสุขเท่าๆกัน ให้คืนวันหยุดยั้งมันไม่มี จงมันทำความดีเพื่อสร้างผล เกิดเป็นคนทำเถิดประโยชน์แสน แม้นวันหนึ่งสิ้นลมลมสิ้นแรง ยังมีแสงแห่งธรรมนำทางไป อย่านึกว่าวันว่างจะสร้างได้ ตายเมื่อไรไปมืดมนคนสิ้นหวัง น้ำบ่อหน้าหายากลำบากพรัน คอยกี่วันฝันกี่คืนมนมืดมัว ให้ความผิดเป็นครูนำชีวิต หลงทำผิดผลไปใครว่าชั่ว คิดทำใหม่เวลาไม่รอตัว ปรับความชั่วเป็นกรรมดีมีคู่ตน เวลาไปจะได้ผาหายห่วง ไม่ล้ำล่วงเกินใครใจกุศล ไปไม่หลับยังมีชื่อกล่าวทั่วคน ให้ความดีอยู่ล้นในปัตตภี อนิจจังสังขารมันไม่เที่ยง เกิดเท่าไรตายเกลี้ยงไม่มีหลอ ถึงแม้นว่ามีเงินเพลินพนอ มิอาจต่อติดปีกเล็กความตาย อนิจจังสังขารไม่เที่ยงหนอ มีเกิดก่อพังยุบบุบสลาย มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ครู่ดับไป การสลายดับสังขารนั้นสุขจริง เรามีเกิดมีแก่และต้องเจ็บ อีกหนาวเหน็บเจ็บตายกลายเป็นผี บุญหนุนนำถ้าทำแต่กรรมดี บุญไม่มีดีลงลงโลกัน ชนทั้งหลายกายอยู่ดูสักหน่อย บุญใหญ่น้อยค่อยทำนำกรรมเถิด เป็นเสบียงเรียงบุญคุณอันเลิศ สุดประเสริฐเกิดแสงทองส่องนำทาง จะร่ำรวยสวยงามสามสว่าง หรือฉลาดปราดเปรื่องจนเรืองล่า เป็นกษัตริย์ปกเกล้าเจ้าภารา สิ้นชีวาก็ต้องร้างทิ้งร่างไป ความเอ๋ยความตาย ถ้าสลายผินพังสิ้นสังขาร พลัดลูกเมียเสียของรักนานา แม้นกายาที่รักยิ่งก็ทิ้งไป ตายเมื่อเป็นเหม็นมากกว่าซากศพ เหม็นตลบ ด้วยความฉินหมิ่นเหยียบยาม เป็นเมื่อตายวายชีพชื่อกระลือนาม ทุกเขตคามกล่าวฝันสิ้นวันลืม อนิจจาวัฏสังขาราทุกทิวาราตรีไม่มีเที่ยง เหมือนอายุพรุตะไลไฟพเนียง เมื่อหมดดินหมดเสียงก็หมดดัง ค่าของคนมิได้นับเพราะทรัพย์มา หรือนับจากรูปลักษณ์สูงศักดิ์ศรี หากเกิดแต่คุณงามและความดี ผลงานที่จะลงโลกให้ไพบูลย์ อันสังขารผ่านเวลามาแล้วเสื่อม ใครอาจเอื้อมฉุดรั้งยังให้สาว สัญญกรรมทำไปได้ชั่วคราวมิยืนยาวเท่าใดไม่เที่ยงทน ทุกชีวิตมีเกิดเป็นเบื้องต้น แล้วก็วนเจ็บแก่ให้แลเห็น ในตอนกลางทุกอย่างต่างๆเป็น ไม่ยกเว้นตอนสุดท้ายตายทุกคน ดินจะกรบลบกายไปสังขาร ไฟจะพรานชีพให้มาลายสูญ แต่ความดีที่ทำได้ค้ำคูณ ย่อมเป็นทุนแทนซากเมื่อจากไป เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า จะโลภมากมัวเมาไปถึงไหน เมื่อเจ้าตายก็มิได้อะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร้หนามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นในร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพร ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นก็แต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ อนิจจังสังขาราว่าไม่เที่ยง เกิดเท่าไรตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเห็นใจตายเตียนยอแม้ตัวหมอยังต้องตายไว้ชีวา อันความตายชายนารีนี่ไม่ผล ถึงมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว หากเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างประไร เราตั้งใจทำดีเท่านี้พอ พฤกษะประกาศสอนอีกคุณชรอันโปรดปรุง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา อันวัวควายตายเล่าเหลือเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาสง่าสี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา อันร่างกายตายแล้วก็สูญสิ้น ถมแผ่นดินหมดไปไร้ความหมาย ส่วนชื่อเสียงชั่วดีไม่มีวาย เป็นที่หมายกล่าวขานนิรันดร อันความงามมีอยู่ตามหมดซากผี อันความดีอยู่ที่ละสละยิ่ง ความเป็นพระอยู่ที่เพียรบุเรียนจริง นิพพานดิ่งอยู่ที่ตายก่อนตายเอ่ย ความตายไม่แบ่งแยกเรื่องเพศ ความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา ความตายไม่จำกัดวันเวลา ความตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร ความตายใสเท่านั้นนิรันดร ยามเจ้าเกิดมีสิ่งใดติดกายบ้าง เห็นแต่ร่างเปลือยเปล่าไม่เอาไหน สร้างสมบัติพัสถานบานตะไทย ถึงคราวไปก็ไปเปล่าเหมือนเจ้ามา มีสิ่งใดไปกับเจ้าก็เปล่าสิ้น ผ้าสักสินเงินสเกหรือเคหา สามีบุตรสุดที่รักยอดภรรยา ไม่เห็นว่าจะตามไปหรือใครมี เห็นแต่ธรรมคำสอนขององค์พระ พอที่จะตามไปในเมืองพี เพราะฉะนั้นพึงมันทำแต่ความดี เพื่อเป็นที่พึ่งเจ้าเมื่อคราวตาย เมื่อยังอยู่วุ่นวายไม่รู้จบ ตอนเป็นศพมุ้ยมอนนอนแน่นิ่ง วัดสงสารเห็นชัดล้นสัตว์จริง สรรพสิ่งอนิจจังมิยั่งยืน ทรัพย์สมบัติหมุนเวียนเปลี่ยนเจ้าของ สังขารต้องพรากพรัดสุดขัดขืน เกิดแล้วดับลาลับไม่กลับคืน จงเร่งตื่นจากโมหันทโลกี สร้างกุศลผลบุญตนไว้เถิด แม้นกำเนิดกี่ภพคงสุขสี สุขเพียบพร้อมสมบูรณ์พูนทวี เพราะกรรมดีค้ำจุนเป็นทุนรอน คนหลงผิดคิดชั่วกรึกกลัวบาป เคลิ้มซึมซาบงมงายในสิ่งหลอน เลือกฝักใฝ่ อธรรมกลำพร ย่อมทุกข์ร้อนตกต่ำยำกำทัน จะทำดีทำชั่วเข้าตัวหมด ขอกำหนดกฎแห่งกรรมธรรมขันธ์ ความชั่วคือประตูสโลกัน ส่วนสวรรค์สรรไว้ให้คนดี จากไปแล้วไปลับไม่กลับคืน หลับไม่ตื่นฟื้นฝันมาสั่นโลก ทั้งสุขเศร้าดาวดินที่แล้วสู่ อุปโลกสุดท้ายไปเวรกรรม ไม่อาจนำสิ่งใดไปกับร่าง ต้องระวางว่างเบนเลิกเรนร่ำ ไปไม่กลับรับชาตินิบาตธรรม ร่างเขานำไปเผาเท่าธุลี ถ้าดูศพให้เป็นจะเห็นศพ จิตสงบศพคือธรรมนำสัจจะ ศพสอนให้เรารู้ลดเลิกละ ความมนะถือตัวมั่วอบาย อนาคตเราก็เป็นเช่นอย่างนี้ ไม่คงที่ขึ้นคล้อยคอยสูญหาย ทำความดีมีศีลสักก่อนมลาย ถึงบางวายไม่เสียดายได้เป็นคน